I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long.
สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมอยู่ที่วัดโพธิ์นะครับหรือว่าวัดพระเชตุพนนะครับวิมลมังคลารามนะครับผมวันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆนะครับมากราบสักการะองค์พระนอนนะครับผมที่สวยงามที่สุดในโลกนะครับแล้วก็ใหญ่เป็นอันดับ3นะครับของประเทศไทยนะครับผมวันนี้นะครับเพื่อนๆนะครับผมพาเพื่อนๆนะครับไปเที่ยวกันที่ท่าเตียนด้วยนะครับยังไงนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะติดตามรับชมคลิปผมครับให้จบได้เลยนะครับผมเพราะว่าวันนี้ผมจะพาไปเที่ยวรอบๆข้างๆวัดโพธิ์ด้วยนะครับว่าจะมีสถานที่เที่ยวแล้วก็มีร้านกาแฟมีของกินอะไรแล้วก็มีตลาดท่าเตียนอะไรที่แถวเนี้ยเพื่อนๆก็อย่าลืมติดตามนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมพาเพื่อนนะครับมากราบสักการะนะครับขอพรพระนอนนะครับแล้วก็ผมแอบกระซิบอีกอย่างหนึงนะครับผมพระนอนที่นี่นะครับสามารถที่จะขอเรื่องความรักได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ขอเรื่องคู่ครองได้ด้วยนะครับ พระพุทธไสยญาตินะครับหรือพระนอนนะครับเป็นพระพุทธรูปนะครับที่ก่ออิฐถือปูนนะครับผมแล้วก็ปิดทองทั้งองค์นะครับเป็นพุทธรูปที่ใหญ่นะครับเป็นอันดับ3ของประเทศไทยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับจะพลาดไม่ได้เลยนะครับผมกับพระนอนนะครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับชอบที่จะมาเที่ยววัดโพธิ์กันมากเลยนะครับผมยังไงนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะมาเที่ยวชมนะครับเหมือนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้นะครับผมมากราบไหว้สักการะขอพรนะครับองค์พระนอนที่ใหญ่สุดนะครับเป็นอันดับ3ของประเทศไทยแล้วก็สวยงามที่สุดในโลกเลยนะครับผม
And now my love for you is so strong, girl.
ลักษณะพิเศษขององค์พระพุทธไสยญาตินะครับผมหรือพระนอนนะครับผมที่นี่นะครับก็มีลักษณะพิเศษที่ว่าพระบาทนะครับที่จะเสมอกันนะครับผมทั้งสองพระบาทเลยนะครับผม พระบาทที่เสมอกันนะครับก็เป็นการบ่งบอกถึงว่าการตัดแล้วนะครับซึ่งกิเลสทั้งปวงนะครับของพระองค์นะครับที่ได้ตัดกิเลสแล้วทั้งปวงของพระสัมมาพุทธเจ้านะครับผมแล้วก็ลายมงคล108ประการนี้นะครับก็เป็นลายมงคลที่มีความสิริมงคลมากเลยนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะมากราบสักการะนะครับที่พระบาทขององค์พระสัมมาพุทธเจ้าหรือองค์พระนอนพระพุทธไสยญาติได้นะครับผมที่วัดโพธิ์นะครับก็เป็นที่สักการะบูชานะครับแล้วก็น่าเลื่อมใสอย่างยิ่งครับกับลายมงคล108ประการนะครับ
To me now, how you want.
อีกหนึ่งไฮไลท์นะครับที่สำคัญของชาวพุทธนะครับผมก็สามารถที่จะมาทำบุญนะครับแลกเหรียญนะครับแล้วก็หยอดเหรียญใส่บาตรได้นะครับที่ ข้าง หลังพระนอนนะครับผมก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะมาทำบุญนะครับใส่บาตรนะครับที่บาตรที่ทางวัดได้จัดเตรียมไว้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญนะครับที่ชาวไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับให้ความสำคัญมากเลยนะครับผมกับการใส่บาตรนะครับผม เดี๋ยวเราจะออกจากวิหารพระนอนนะครับแล้วก็จะไปเที่ยวนะครับใน วัดโพกันนะครับว่าที่วัดโพนะครับจะมีสถานที่ที่ถ่ายรูปแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวอะไรอีกนะครับก็เพื่อนๆก็ตามผมออกไปก่อนนะครับผมแล้วก็เราจะไปเที่ยวกันที่ เจดีย์นะครับสี่รัชกาลกันนะครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆนะครับตามผมไปเลยนะครับ
Home, girl. I can feel you slipping away again. And now my love for you is so strong.
สถาปัตยกรรมที่นี่นะครับก็จะเป็น ไทยนะครับผสมกับจีนนะครับผมก็จะมีสถาปัตยกรรมที่ค่อนข้างที่จะเป็นลายจีนด้วยแล้วก็ของไทยด้วยนะครับผสมผสานกันก็รู้สึกว่าจะลงตัวสวยงามมากเลยนะครับผม อันนี้นะครับจะเป็นต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับที่เป็นต้นใหญ่มากครับหรือว่าต้นโพธิ์นะครับที่ใหญ่มากนะครับให้ความร่มเงานะครับแก่วัดแห่งนี้นะครับผม เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆนะครับเข้าไปชมที่พระเจดีย์นะครับสี่รัชกาลนะครับผม พระเจดีย์นะครับก็ประกอบไปด้วยนะครับพระเจดีย์นะครับสีสันเพชรชดายานะครับผมแล้วก็2พระเจดีย์นะครับดีโลกธรรมกกนิทานนะครับแล้วก็3พระเจดีย์นะครับมุนีบัตรบริขารนะครับผมแล้วก็4พระเจดีย์ทรงศรีพระสุริโยไทยนะครับผมที่นี่นะครับจะประกอบไปด้วยพระเจดีย์ทั้งหมด4องค์นะครับผมของรัชกาลที่1รัชกาลที่2รัชกาลที่3รัชกาลที่4นะครับแล้วก็ชื่ออย่างที่ผมบอกไปนะครับก็เป็นชื่อที่ค่อนข้างที่จะเรียกยากครับผม พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับก็ได้นะครับอัญเชิญนะครับพระพุทธรูปนะครับต่างๆนะครับจากแคว้นต่างๆนะครับมาอัญเชิญไว้ที่วัดโพนะครับประมาณถึง 1,000 องค์เลยนะครับผมพระพุทธรูปที่นี่นะครับก็มีประมาณ 1,000 องค์นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะมาดูพระพุทธรูปได้นะครับผมที่นี่นะครับก็ยังมีบรรยากาศที่สวยงามนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับยังมีเจดีย์นะครับ ถึง 99 นะครับเจดีย์เลยนะครับผมเจดีย์ที่ค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับผม เดี๋ยวผมนะครับพาเพื่อนๆนะครับเดินไปชมบรรยากาศของ วัดโพนะครับแล้วก็อุโบสถของวัดโพนะครับผมที่นี่ก็จะสวยงามมากเลยครับเข้าไปที่พระอุโบสถกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ประวัติของวัดโพธิ์ให้ฟังนะครับผมประวัติของวัดโพธิ์เนี่ยครับก็ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับได้ทรง สร้างขึ้นนะครับผมแล้วก็เป็นวัดประจำรัชกาลที่1นะครับผมแล้วก็ที่นี่นะครับมีความสำคัญก็คือว่าเป็นวัดที่ ประจำรัชกาลที่1นะครับแล้วก็เป็นวัดที่ อันดับ1ของประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นวัดที่มีเจดีย์นะครับทั้งหมด99องค์นะครับแล้วก็เป็นวัดที่มีแผ่นศิลาจารึกนะครับทั้งหมด 1,440 แผ่นนะครับผมแล้วก็ เป็นวัดที่มีพระพุทธรูปนะครับทั้งหมด 1,000 องค์นะครับที่อัญเชิญมาประดิษฐานที่นี่นะครับผมแล้วก็เป็นวัดที่สวยงามที่สุดในประเทศไทยนะครับผม พระบาทสมเด็จนะครับพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับผมมหาราชนะครับก็ได้รวบรวมนะครับตำราแพทย์แผนไทยนะครับผมแล้วก็วิชาความรู้วิชาการต่างๆนะครับไว้ที่วัดโพธิ์นะครับผมต่อมานะครับรัชกาลที่3นะครับก็ได้ทรงปั้นรูปนะครับฤาษีดัดตนนะครับไว้ทั้งหมดนะครับรวมหมดนะครับ80ท่านะครับผมเพื่อเป็นวิชาความรู้ในการนวดนะครับผมแล้วก็แพทย์แผนไทยนะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับเป็นแผ่นศิลาจารึกนะครับทั้งหมด 1,440 แผ่นนะครับผมเป็นวิชาความรู้แพทย์แผนไทยนะครับผมที่นี่นะครับ เป็นวัดที่ สวยแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับแล้วก็สมัยก่อนนะครับเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกนะครับหรือว่าเป็นมหาวิทยาลัยนะครับเปิดแห่งแรกของประเทศไทยนะครับผม วันที่ผมมานะครับผมก็สังเกตได้ครับว่านักท่องเที่ยวนะครับค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับผมแล้วก็ผมก็ดีใจนะครับที่ประเทศไทยของเรานะครับได้กลับมาเปิดการท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่เจอโควิดไปเกือบ3ปีนะครับผมก็เห็นว่านักท่องเที่ยวนะครับก็ได้กลับมาเที่ยวนะครับอย่างวัดโพอย่างเต็มวัดแล้วนะครับผมแต่ก่อนนะครับมาทีไรนะครับเงียบเหงามากเลยครับก่อนที่ช่วงโควิดนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวนี้ครับผมจะพาเพื่อนนะครับออกไปเที่ยวข้างนอกกันนะครับผมไปข้างๆวัดนะครับผมก็จะเป็นนะครับท่าเตียนนะครับผมก็พาเพื่อนนะครับไปเที่ยวนะครับชมบรรยากาศของท่าเตียนนะครับว่าที่ท่าเตียนนะครับมีอะไรบ้างนะครับที่เป็นที่ท่องเที่ยวหรือว่าเป็นสถานที่กินเที่ยวของที่นี่นะครับผม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตลาดที่เก่าแก่นะครับของท่าเตียนนะครับผมเพื่อนๆบางคนก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าที่นี่นะครับเป็นแหล่งค้าส่งนะครับอาหารทะเลตากแห้งนะครับผมของกรุงเทพมหานครนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับสนใจยังไงนะครับก็สามารถที่จะมาซื้ออาหารทะเลตากแห้งได้นะครับที่ตลาดท่าเตียนนะครับผมที่นี่นะครับมีอาหารทะเลตากแห้งมากมายนะครับเพื่อนก็ลองมาเที่ยวชมนะครับแล้วก็มาซื้ออาหารทะเลตากแห้งนะครับไปเป็นของฝากนะครับหรือว่าจะเอาไปค้าขายหรือว่าจะเอาไป ค้าส่งค้าปลีกอะไรก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะมาซื้อที่นี่ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆนะครับออกไปเที่ยวตรงท่าเรือกันดีกว่านะครับผมว่าตรงท่าเรือนะครับว่าจะมีอาหารอะไรกินกันบ้างนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับนักท่องเที่ยวนะครับค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับผมก็เต็มท่าเรือเลยนะครับผมอ้าวโหน้ำมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอครับผมว่าไม่ค่อยน่าเดินนะครับผมแล้วก็ น้ำเจ้าพระยาน่าจะขึ้นนะครับผมน้ำท่วมด้วยนะครับเดี๋ยวเราถอยหลังออกก่อนดีกว่านะครับผม เรามาเดินกันตรงทางเท้าริมถนนกันดีกว่านะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเราไปเดินดูนะครับว่าจะมี บรรยากาศอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็มี ของกินของฝากของอะไรบ้างนะครับผมแต่ผมพาเพื่อนๆนะครับเดินดูนะครับผมอันนี้นะครับที่ผมถ่ายมานะครับส่วนมากก็จะเป็นร้านอาหารนะครับแล้วก็ร้านกาแฟแล้วก็ร้านขายของที่ระลึกนะครับแล้วก็เป็นพวกคาเฟ่สวยๆนะครับอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับวันหยุดนะครับหรือว่าวันธรรมดาอะไรก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะมาเที่ยวกันได้นะครับผมแล้วก็กางเกงช้างนี่ก็เป็นที่ฮิตฮอตนะครับสำหรับชาวต่างชาติมากเลยนะครับผม เพื่อนๆนะครับก็มาเที่ยวกันได้นะครับที่วัดโพนะครับแล้วก็ที่ท่าเตียนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็กราบขอบคุณนะครับเพื่อนๆนะครับที่มาติดตามรับชมนะครับคลิปของผมนะครับวันนี้ค่อนข้างที่จะยาวหน่อยนะครับผมแล้วก็ยังไงนะครับผมก็ขอลากันไปก่อนนะครับผมแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอลาไปด้วยไอติมนะครับเย็นๆนะครับอร่อยๆร้านนี้เลยนะครับผมแล้วก็ ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับช่อง S Love Channel นะครับผมแล้วก็ผมมีคลิปดีๆนะครับนำเสนออีกมากมายนะครับไงเพื่อนก็ติดตามกันนะครับผมแล้วก็วันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ